สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dhaveetan Channel นะคะ แล้วก็พบกับอลิสคนเดิมนะคะ วันนี้นะคะลิสมีแปลนว่าลิสจะไปช้อปปิ้ง แต่ว่าลิสจะได้อะไรมานั้น เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าลิสจะได้อะไรมา แต่ว่าก็มีในใจแล้วแหละ นิดหน่อยค่ะ ทาดา นี่นะคะของชิ้นแรกที่ลิสได้มาในวันนี้นั่นก็คือน้อง Cartier นั่นเองค่ะ แต่จะเป็นอะไรนะคะ เรามาแกะกล่องกันเลยค่ะ คือลิสชอบ Cartier มาก ลิสรู้สึกว่าเออเขาอะเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างดูหรูหรูหรามากๆเลย ทาดา นี่ค่ะ มาในกล่องสีแดงอะมีกล่องเนาะ เรามาดูข้างในกันก่อน เราก็จะมีซองใบเสร็จนะคะ แล้วก็จะมีอืม อันนี้ก็น่าจะเป็นพวก อ่ะ feel นี้ นี่เลยค่ะ ตามนี้เลย แล้วก็พี่เขาอ่ะ รอบนี้นะคะ พี่พนักงาน คุณแจ็คกี้น่ารักมากเอ่อแถมผ้าพันคอนะคะ ฝากผ้าพันคอมาให้คุณมะด้วยค่ะ อ่ะ เรามาดูผ้าพันคอก่อนละกันเนาะว่าแบบลายอะไรน่ารักไหม ของน้อง Cartier น่ารักมากอ่ะ แบบ อืม น่ารักมาก แล้วก็ จึง จึง อุ้ยนี่ เนี่ยค่ะ น้องจะเป็นแบบสีแดงเลยนะคะ น่ารักมาก แล้วก็มีคำว่า Cartier ตรงนี้ค่ะ น่ารักมากเลย อันนี้คือคุณแจ็คกี้ฝากให้คุณมะนะคะ <laughs> ปกตินะคะเขาจะมีเอ่อที่ทำความสะอาดให้ด้วย แต่ว่าครั้งนี้ลิสไม่ได้มา เพราะว่าคุณแจ็คกี้บอกว่า Cartier ขายดีค่ะ ช่วงนี้ก็เลยหมด เดี๋ยวไว้ค่อยไปเอารอบหลังค่ะ <laughs> โอเคค่ะ เรามาดูกันว่าวันนี้นะคะอลิสได้คุณคนไหนกลับมาทาดา สวยไหมคะเพื่อนๆ เขาเรียกว่าน้องตะปูค่ะ ลิสชอบความหมายของเขามากนะคะ คือเอ่อน้องตะปูเนี่ยความหมายก็คือเหมือนดูธรรมดาแต่พิเศษ ก็เหมือนตะปูเป็นของแข็งๆประมาณนี้ค่ะ แต่ Cartier เอามาทำให้เป็นของพิเศษได้ ประมาณนี้ค่ะที่เขา present มา แล้วรู้สึกว่าน้องเขาจะดู elegant สวย แวววาว ขออนุญาตหยิบออกมาเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ของตัวน้องเขานะคะจะเป็นทองคำค่ะ แต่ของลิสที่ลิสซื้อมาในวันนี้เอ่อไม่ได้ประดับเพชรนะคะ เป็นทองอย่างเดียว ไซส์สิบหกค่ะ ข้อมือ เอ้ย ไซส์ อันนี้น่าจะเป็นไซส์สิบห้านะคะ เอ่อ เพราะว่าแต่ว่าเส้นอื่นที่จะเป็นไซส์สิบหกค่ะ แต่อันนี้จะเป็นไซส์สิบห้า เพราะน้องตะปูจะเป็นอันใหญ่เนาะ นี่ วิธีใส่นะคะคือเอานิ้วโป้งนะคะ ดันน้องออกแค่นี้เลย แต่ trick นะคะ พี่เขาบอกว่าคนส่วนใหญ่นะจะเอาไปใส่โดยการหันตะปูนะคะ ออกข้างนอกเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากเราค่ะ นี่เลยลิสก็ซื้อน้องมาเพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากอลิสค่ะ เป็นความเชื่อได้ด้วยนะ น้อง Cartier ตะปูนะคะ จะมาในราคา สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทค่ะ แต่ถ้าจะเป็นน้องที่มีเพชรจะอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่น นะคะ อยู่ที่เพื่อนๆชอบเลย แต่ลิสรู้สึกว่าลิสชอบใส่กับเอ่อเรียบๆแบบเนี้ย มันเข้ากันดี และลิสชอบมากเลยค่ะ มีน้องแวนคีฟอีก น้องแวนคีฟก็น่ารักมาก เรื่องราวเยอะ <laughs> story เยอะ ส่วนน้อง Cartier ก็ elegant ค่ะ ดูหรู สวยมากเลย แล้วอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ในวันนี้ที่อลิสช้อปปิ้งไปนั่นก็คือทาดา น้องหลุยส์วิตตองค่ะ วันนี้เวลาช็อปกระชั้นชิดนิดหน่อยนะคะ เพราะต้องมีไปเรียนต่อก็เลยได้มาสองชิ้นค่ะ นี่ทาดา มาดูกันค่ะว่าน้องหลุยนะคะ ลิสได้อะไรของน้องเขามา คือลิสอะเอ่อชอบน้องหลุยนะ ที่ตรงเขาเป็นเหมือนดอกไม้สวยๆอย่างเงี้ยค่ะทาดา นั่นก็คือสร้อยนั่นเองนะคะ ที่ลิสได้มา นี่ค่ะ สวยมากเลยอ่ะ เนี่ยน้องจะเรียงเส้นแบบ ถูกใจลิสมากๆเลย แต่อันนี้จะเป็น costume jewelry นะคะ costume jewelry ของคุณคนนี้นะคะ ราคาน้องอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทค่ะ แต่เป็นราคาน่ารักนะสำหรับอลิส ลิสมองว่าน้องราคาน่ารักนะคะ แล้วก็ใส่ได้ everyday ด้วย ลิสก็เลยซื้อน้องกลับมาเลย คนชอบอ่ะ ลิสขอนิดนึงเนาะ คนชอบเข้าใจคิดว่าเอ่อน้องแวนคีฟคือน้องหลุย หรือน้องหลุยคือน้องแวนคีฟเอ่อไม่เหมือนกันนะคะ แวนคีฟจะเป็นอีก เป็นแบบนี้ อันนี้คือน้องแวนคีฟค่ะ อย่างน้องแวนคีฟเนี่ยจะราคาอยู่ที่ประมาณเอ่อเส้นนี้อยู่ของลิสแสนสอง แต่น้องหลุยเนี่ยเส้นนี้จะเป็น jewelry costume เนาะเอ่ออยู่ที่หมื่นเก้า เอ่อ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยค่ะ สรุปนะคะในวันนี้ที่อลิสช้อปปิ้งไปนะคะ ก็ก็มีน้อง Cartier แล้วก็น้องหลุยนะคะ สองอย่างรวมกันอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นสี่ร้อย บาทค่ะ <laughs> จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวเล็กๆน้อยๆของอลิสเองสำหรับน้อง Cartier แล้วก็น้องหลุยนะคะ เพื่อนๆอาจจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยส่วนใครที่เอ่ออยากรู้อะไรเพิ่มเติมทัก ไอ จี อลิสได้นะคะ Dhaveetan แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook อลิสด้วยนะ Dhaveetan เหมือนกันค่ะใครที่ชอบอะไรสามารถแชร์กดไลค์ได้เลยนะคะแล้วก็คลิปนี้ถ้ามีความผิดพลาดอะไรลิสขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามอลิสด้วยนะคลิปหน้าใครอยากให้ลิสทำอะไรเม้นมาบอกใต้คลิปเลยค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ